อันนี้ test เครื่องครับ 11,048 ต่อแบตต่อไฟ
ตามใจตัวเองสร้างอ่ะ
AC ต่อไฟ
ไม่เห็นหรอว่าให้สร้างแล้วสร้างอีกอ่ะ
ทีวี on ไฟแผง ไฟแผงมา ประมาณ260หน้าจอติดนะครับ on ไฟการไฟฟ้า on ไฟการไฟฟ้าเข้ามา สัญลักษณ์ขึ้น เครื่อง
ไปสิ
ออกแล้วครับ แต่แบตเรายังไม่ได้ on นะครับ on ไฟแบต
อันนี้อะไร ถือหรอกล่อง
48อันนี้ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ ยังไม่ได้เปิดสวิตช์
ไม่ถือ
สวิตช์ยังปิดอยู่ อันนี้เชื่อมต่อเพื่อชาร์จ อันนี้ชาร์จลงแบตแล้วนะครับ ไฟ AC เอายังไม่ออกนะครับ AC เอายังไม่ออกเพราะยังไม่ได้เปิดสวิตช์ เปิด on เครื่อง AC out ออกเลยครับ AC out มาแล้วนะครับ
ไฟมันรับได้ให้เหลือเนี่ยแค่นี้พอ เหลือแหละ ปิดเลย
นี่นะครับ AC out มาแล้ว
ต้องมาห่อใหญ่ที่เนี่ยเราบอกว่าขนาดสร้างแล้วสร้างอีก มีเกินระบบเขาใหม่ ระบบเช็ค
นี่ครับไฟแผง อันนี้เดี๋ยว
ได้
จิ้มไม่โดน
นี่
นี่ครับ ไฟ AC ออกนะครับ ระบบทำงานได้ปกตินะครับ ก็ทำงานได้ปกตินะครับ เป็นระบบ จ่ายทั้งไฟแบต ไฟการไฟฟ้า แล้วก็ ไฟจากแผง ทีวี สามแหล่งจ่ายเลยครับ ไฟจากสามแหล่งจ่ายมา โหลดออกใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ
พี่คะมีลูกค้ามารับอินเวอร์เตอร์กับชาร์เจอร์ MPPT ตัว